ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาให้เท่านั้น ไม่มีส่วนใดๆกับรถคันนี้ครับ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีรถยนต์มือสองคุณภาพดีมาฝากครับ Isuzu โฟร์ Wheel สองจุดห้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เครื่องยนต์ดี แอร์เย็น เกียร์ โฟร์ Wheel ใช้งานปกติ ภายในรถยนต์สะอาดและใช้งานได้ดี ภายนอกมีร่องรอยตามอายุการใช้งาน ภาษีไม่ขาด พร้อมใช้งานได้ทันที ราคาขายเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสอบถามได้ที่คุณปิง ศูนย์เก้าสอง สามเจ็ดสี่ หกหกแปดสาม รถยนต์อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ตัวเมือง ติดศูนย์มาสด้าชัยภูมิ ไม่พลาดโอกาสเป็นเจ้าของรถยนต์คุณภาพดี ราคาที่เหมาะสม สอบถามได้เลยครับ ห้ามโอนเงินมัดจำใด ๆ ก่อนเด็ดขาด จนกว่าท่านได้เห็นรถด้วยตัวท่านเอง โทรสอบถามหรือวิดีโอคอลดูรถว่าตรงตามที่ลงขาย ก่อนโอนเงินมัดจำเป็นความคิดที่ดี สามารถช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มความปลอดภัยในการทำธุรกรรมได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อ ๆ ไป และสามารถติดตามข้อมูลรถยนต์มือสองที่น่าสนใจได้อย่างต่อเนื่องครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ